สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการรีวิวรองเท้าวิ่ง Mizuno Neo Vista คู่นี้กันนะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับก็ไม่ได้เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่แต่อย่างใดนะครับ Mizuno Neo Vista เนี่ยเขาได้เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าในช่วงต้นปีนี้เนี่ยทาง Mizuno เขาได้เปิดตัวแพ็คสีใหม่ที่ชื่อว่า OniHayai นะครับผมจะเป็นแพ็คสีที่พูดถึงความเร็วกับยักษ์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จึงมาเป็นแพ็คคู่สี OniHayai นะครับสำหรับคำว่าโอนินะครับผมในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาแปลว่ายักษ์นะครับ ส่วนคำว่าไฮยแปลว่าความเร็วนั่นเองนะครับ ในแพ็คของรองเท้าวิ่ง Mizuno เนี่ยก็มีมาหลายรุ่นเลยนะครับ กับแพ็คคู่สี OniHayai แพ็คนี้นะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็ได้ลองทดสอบกับ Mizuno Neo Vista รองเท้าวิ่ง Daily Run คู่นี้นะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ พูดถึงความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้กันครับผม ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดของการใช้งานตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เรามาดูแพ็คสี OniHayai กันก่อนนะครับสำหรับแพ็คสี OniHayai เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นส่วนผสมของยักษ์ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ความเร็วนะครับ จึงมีการใช้สีที่มันดูซิ่งนะครับ ดูมีความเร็วเป็นอย่างมาก แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Daily Run นะ ส่วนรุ่นที่ทำความเร็วอย่าง Wave Rebellion Pro สาม Wave Rebellion Pro Low นะครับเขาก็มีคู่สีนี้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็มาในข้างละสีแบบนี้นะครับ ข้างหนึ่งสีส้ม อีกข้างหนึ่งสีน้ำเงินนะครับสำหรับสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นสีประจำของยักษ์ทางญี่ปุ่นนะครับที่เวลาพูดถึงเนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานถึงปีศาจถึงยักษ์ของทางญี่ปุ่นเขาจะใช้สองสีนี้นะครับเป็นสีผิวของยักษ์นั่นเอง แล้วก็ลายเสือพาดกลอนบนโลโก้ Mizuno อย่างนี้นะครับผมตรงบน upper นะครับทั้งสองข้างเนี่ยซึ่งยักษ์ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการแต่งตัวนะครับโดยการใช้เสื้อผ้านะครับจะเป็นลายเสือพาดกลอนนะครับก็มีการนำมาใช้บนตัวรองเท้านะครับสำหรับ Neo Vista เนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ยักษ์เข้ามานะครับดูดีเลยทีเดียวทั้งสองข้างเลยนะครับผมคู่สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับข้างหนึ่งสีส้มข้างหนึ่งสีน้ำเงินนะครับส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะมีการสลับสีของ upper ด้วยนะครับอย่าง upper สีส้มเนี่ยพื้นชั้นนอกก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีดำเป็น base อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะเป็นสีส้มนะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามแบบสุดๆนะครับเอาละเรามา พูดถึงตัวรองเท้ากันต่อนะครับผมสำหรับ Mizuno Neo Vista คู่นี้นะครับ Upper เนี่ยมาพร้อมกับผ้าถัก soft knit นะครับที่เป็นผ้าถักมีความนุ่มนะครับแล้วก็มีรูระบายอากาศอยู่เต็มรองเท้าเลยทีเดียวนะครับรูปทรงเนี่ยมาในรูปแบบ bootie นะครับก็คือลักษณะคล้ายๆกับสวมถุงเท้านะครับแล้วก็หุ้มขึ้นมาถึงข้อเท้าตรงนี้นะครับผมรอบๆข้อเท้าเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมีความกระชับก็เวลาสวมใส่เราก็รู้สึกถึงความกระชับล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยก็มีความนุ่มนะครับโอบรับรูปเท้าได้ดีนะครับผมรวมถึงบริเวณรูร้อยเชือกตรงนี้ก็จะมีการถักทอให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับก็สามารถเพิ่มความกระชับด้วยการดึงเชือกให้แน่นขึ้นนะครับแล้วก็มี runner loop มาให้ใช้งานด้วยนะครับตรงลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับผมก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงกดเวลาเรามัดเชือกตรงนี้ครับมันก็จะทับเข้าไปก็จะลดแรงกด มีการบุแผ่นผ้าเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสีนะครับซึ่งส้นเท้าเนี่ยไม่ได้มีแผ่น heel counter แข็งๆเนี่ยก็ยังมีความกระชับล็อกกระชับอะไรพวกนี้ได้ดีอยู่นะครับส้นไม่หลุดนะครับเวลาเราวิ่งนะครับผมทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็มี pull tab ตรงส้นเท้านะครับพร้อมกับจุดสะท้อนแสงนะครับด้านในก็จะมีโลโก้ Mizuno นะครับแล้วก็จะเป็นผ้าถักแบบโล่งๆนะครับผมสวมใส่ได้สบายนะครับสำหรับการระบายอากาศก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับแทบจะไม่มีข้อติอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวผ้าถักเนี่ยหลายๆคนที่อาจจะไปเจอประสบการณ์ไม่ดีกันมานะครับทั้งในรูปทรง bootie แบบนี้นะครับแต่คู่นี้เนี่ยถือว่ามีความกระชับเท้าได้ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหลวมหรือจะหลุดนะครับแล้วก็ไม่ได้รัดแน่นจนเกินไปนะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่ตรงไซส์ได้แล้วก็เป็นผ้าถักที่แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับผมเอาละเรามาพูดถึงพื้นชั้นกลางกันบ้างนะครับพื้นชั้นกลางของ Mizuno Neo Vista เนี่ยเรียกได้ว่ามีการใช้เทคโนโลยีที่สำคัญของทางแบรนด์นะครับอย่าง Smooth Speed Assist เข้ามานะครับรวมถึงใช้โฟม Mizuno Energy Next นะครับที่มีความนุ่มน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความตอบสนองที่ไวนุ่มเด้งเลยทีเดียวนะครับมาในรูปแบบสอง layer นะครับก็คือจะมีการวางที่ชั้นบนแบบนี้นะครับแล้วก็ชั้นล่างนะครับผมตัวเทคโนโลยี Smooth Speed Assist เนี่ยก็เราจะเห็นได้ว่าตัวพื้นของ Mizuno Neo Vista เนี่ยมีความโค้งตั้งแต่ช่วงปลายเท้านะครับจนมาถึงช่วงส้นเท้า องศาลักษณะนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของความ smooth ลื่นไหลในการวิ่งนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแผ่น Mizuno Wave Plate นะครับที่เป็นแบบไฟเบอร์กลาสนะครับผมสำหรับใน Neo Vista รุ่นนี้นะครับเผยให้เห็นจากด้านล่างนะครับตัวพื้นชั้นกลางด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเจาะช่องเอาไว้นะครับเพื่อลดปริมาณโฟมแล้วก็นำน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับผมเมื่อสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่มนะครับแล้วก็มีความสูงตรงช่วงตรงกลางเท้าตรงนี้นะครับเวลาเราวิ่งหรือว่าเวลาเราเดินเนี่ยจะชัดเจนเลยนะครับว่าตรงกลางเท้าเนี่ยจะสัมผัสพื้นก่อนนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยี Smooth Speed Assist เนี่ยเขาจะมีความโค้งนะครับความสูงตรงช่วงกลางเท้าเนี่ยจะสูงกว่าช่วงหน้าเท้าแล้วก็ช่วงส้นเท้านะครับทำให้เวลาเราวิ่งหรือว่าเวลาสัมผัสกับพื้นเนี่ยตรงกลางเท้าจะถึงพื้นก่อนนะครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ drop แปดมิลลิเมตรนะครับทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยรู้สึกสบายเป็นธรรมชาตินะครับไปข้างหน้าได้ดีรวมถึงความสูงของพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับตรงช่วงส้นเท้าแล้วก็ สาม สิบหกจุดห้า เป็นช่วงหน้าเท้านะครับ ก็ถือว่ามีความหนาอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ว่าน้ำหนักของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส คู่นี้ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่กลางๆนะสำหรับสาย Daily Run มีความ support ที่ดีนะครับ เมื่อเราออกวิ่งนะครับ เทคโนโลยี Smooth Speed Assist ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราวิ่งได้อย่าง smooth ลื่นไหลนะครับ มีรอบขาที่นิ่งนะครับ ไปได้เรื่อยๆ ไปได้แบบ smooth smooth นิ่งๆ เลยทีเดียวนะครับผม แต่ด้วยความที่รุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาเป็นแนว Daily Run หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ จึงไม่เหมาะกับการทำความเร็วสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าตัวแผ่น Mizuno Wave Plate เองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของแรงส่งคืนด้วยเวลาเราวิ่งเนี่ยจังหวะที่ toe off นะครับตัวแผ่นเนี่ยก็เหมือนมีแรงส่งกลับคืนมานะครับแล้วก็ทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความมั่นคงด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดรองเท้าตัวแผ่นก็จะช่วยทำให้มีแรงกดลงเต็มเท้าได้อย่างสม่ำเสมอนะครับผมถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่เหมาะสำหรับใช้วิ่งในทุกๆวันไปได้ชิวๆไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับผมเอาละเรามาดูถึงพื้นชั้นนอกนะครับพื้นชั้นนอกก็จะเป็นยางปกติทั่วไปนะครับที่วางในรูปแบบเต็มความยาวตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้านะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็จะเว้นช่วงตรงกลางเอาไว้ การยึดเกาะอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคนะ ผมยังไม่เคยเจอลื่นไถลอะไรนะครับผมความทนทานก็มีพอประมาณนะครับ ส่วนตัววิ่งในพื้นคอนกรีตเนี่ยอาจจะเห็นในเรื่องของการสึกหรอในเรื่องของดอกยางไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ามีความทนทานอยู่นะครับผมเหมาะสำหรับใช้งานในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับผมสรุปโดยรวมนะครับรองเท้า Mizuno Neo Vista คู่นี้นะครับถูกออกแบบมาสำหรับวิ่งในทุกๆวันนะครับสำหรับใส่ซ้อมในทุกๆวันไปได้เรื่อยๆ ไปได้ชิลๆนะครับด้วยเทคโนโลยี Smooth Speed Assist เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของรอบขาที่นิ่งนะครับ smooth ไปได้แบบนิ่งๆเลยทีเดียวนะครับ รอบขาเนี่ยไม่มีตกนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดแรงด้วยนะทำให้เราแบบว่าไปข้างหน้าได้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องเปลืองแรงมาก แล้วก็ตัวโฟม Energy Next เนี่ยพร้อมกับแผ่น Mizuno Wave Plate นะครับก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มแล้วก็แรงส่งนะก็ยังมีการรองรับแรงกระแทกที่ดีอีกด้วย คนที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเหมาะกับรองเท้าวิ่งคู่นี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าในเรื่องของคนเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยอาจจะต้องลองไปสวมใส่กันดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวโฟมตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เวลาเราวิ่งมากๆนะครับ หรือว่าลงน้ำหนักมากๆ ตรงนี้ก็ต้องไปลองกันก่อนสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะ แต่เท้าปกติอันนี้ใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับสี OniHayai เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับมาในข้างละสีเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่ากำลังมองหารองเท้าวิ่ง Daily Run ใส่วิ่งสบายๆ ชิลๆมีความนุ่ม มีความเด้งเนี่ยแนะนำคู่นี้เลยนะครับ Mizuno Neo Vista นะครับเป็นความนุ่มที่ไม่ค่อยได้เจอใน Mizuno นะครับถือว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผมกับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับแล้วก็แพ็กสีนี้สวยงามมากๆนะครับ Mizuno Neo Vista ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Mizuno นะครับหรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับกับราคา ห้าพัน พันเก้าร้อย บาท รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถคลิก product ในคลิปวิดีโอนี้ไปซื้อได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลิงก์จากใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว Mizuno Neo Vista คลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ